สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากการรถไฟแห่งประเทศไทย เขาเปิดรับสมัครสอบเข้าทำงาน 60 อัตราด้วยกันนะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบเนี่ยตำแหน่งลูกจ้างเฉพาะงานของการรถไฟจำนวน 60 อัตรานะครับ คุณสมบัติมีสัญชาติไทย อายุ 18-40 ปี ไม่จำกัดเพศ ถ้าเป็นชายต้องมีสด43 หรือสด8วุฒิม3นะครับ เพศชายสูงไม่น้อยกว่า 165 เซนติเมตร เพศหญิงสูงไม่น้อยกว่า 160 เซนติเมตร การรับสมัครสอบผู้ประสงค์จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกนะครับ ให้ติดต่อขอรับใบสมัคร และยื่นใบสมัครด้วยตนเอง ได้ที่งานทะเบียนการโดยสาร กองมาตรฐานปฏิบัติงานและความปลอดภัยด้านโดยสาร ฝ่ายบริการโดยสารอาคารชั้น 2 สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ถนนพระราม 4 แขวงรองเมืองเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 30 ธันวาคม 63 ในวันและเวลาราชการนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ